ดูสิว่าฝีพายของพี่น้องสาวสปปลาวทั้งสองลำบอกว่าไปแข่งที่ไหน ทำไมทีมเรือของไทยถึงยาน
เมื่อเช้านี้บอกผมว่า
ว่า
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเจอกันที่นครพนมนะป๋าเขาบอก
<laughs>
มานึกว่าจะชวนข้ามไปเที่ยวฝั่งทางโน้น
เอาละดูสิว่าแก้วฟ้ามีชัย
ใช่
จากเมืองสวรรณเขตกับนางสาวจันเพ็ญ นะครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จังหวัดนครพนมเราแข่งนะครับเมืองท่าแขกของสปปลาวก็จะแข่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ เราจะแข่งตรงกันนะครับ
ดูกันครับเที่ยวนี้ ใครจะใส่ใครหลับซะก่อนนะ <laughs> ไม่ธรรมดาครับ อ่ะ ยังครับยังยังเพราะว่าน้ำไหลเชี่ยวเหลือเกิน
ก็ถือ
หัวเรือ
ก็ถือว่าต้อง
อ่า
เป็นทีมที่สุดยอดของพ่อแม่พี่น้องสปปลาวนะครับ
เขาเรียกว่าขนหัวยังดิ้น ยังสายนะ
<laughs> ยังไม่นิ่งใช่ไหม
อ่า เพราะว่าขนหัวยังดิ้นไปดิ้นมาอยู่
เอาแล้วตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วครับ เริ่มนิ่งทั้งสองลำแล้วสีแดงแก้วฟ้ามีชัย สีน้ำเงินนางสาวจันเพ็ญครับพี่น้อง
พี่พี่หยิบปากกาขึ้นมาให้ด้วยครับอยู่ข้างล่างนี่ พี่พี่อยู่ข้างล่างตรงนี้หยิบปากกาให้หน่อย ครับอยู่ใต้ผมเนี่ยที่พากเรืออยู่นี่ อาจารย์
เอาละนิ่งแล้วครับพี่น้องนิ่งแล้ว
ใช่ ยังครับยังยังอ่ะ ครับแก้วฟ้ามีไซนั้น ให้ทีมงานบอกว่าขยับอ่าลงไหม ออกออกออกมาแล้ว
มาแล้วจะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยหรือว่าพี่น้องชาวมุกดาหารบางกะดีจ๋าตูผู้คนสปปลาวเขาฟัดกันนวลเนียกันยุยกระจายมาแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอต้อนรับพี่น้องชาวสปปลาวที่มาเป็นกำลังใจให้ทั้งสองลำเอาแล้วแก้วฟ้ามีชัยแก้วฟ้ามีชัยเที่ยวนี้จะทำได้ไหมหนอในเมื่อนางสาวเอานางสาววันเพ็ญนั้นเจอกันที่เอวที่แล้วนั้นได้ไปแล้วเขาแล้วว่าแก้วฟ้าบอกว่าขอบวกสามขอบวกสามตั้งหนึ่งเที่ยวจะทำได้ให้ไหมแก้วฟ้ามีชัยสีแดงพญาอภายพายเล่งพายหนีพายกระจุยกระจายแบบนี้นางสาววันเพ็ญบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมจวงยาวสาวก็เช้าพายไปมองหน้าไปแต่ว่าความเหลื่อมล้ำมันต้องมีแน่นอนนางสาววันเพ็ญเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้แก้วจ๋า แก้วจ๋าแก้วอาฟ้ามีชัยจะแสงอาจจะแสงและจะแสงเล่นเอานักสาวอาจารย์เพชรพายอาบีอาพายจี้พายอาขยี้ขยี้ขยี้ขยับจะแสงได้ แซงได้แซงได้แซงได้แล้วไม่ได้
เอาละแซงมันแล้วจ้าแก้วฟ้ามีชัยแซงมาครึ่งลำแล้วเอาละวันนางสาวจันเพ็ญเขาว่ายังไงทำให้แต้มบวกของแก้วฟ้ามีชัยเอาละเที่ยวนี้นำไปเล็กน้อยหรือปานกลางมันจะครึ่งลำหรือไม่เอาแล้วว่าแต่เอาสาวเอาจันเพ็ญในท้ายเปิดระเบิดเถิดเทิงแบบนี้ตีจี้ตีคู่ตีขี้ที่มาแบบนี้ตูตีตูตีจันเพ็ญจ๋าจะทำได้ไหมน้องแก้วฟ้าเปิดแก้วฟ้าเปิดระเบิดเถิดเทิงแบบนี้แก้วฟ้าเปิดจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม
ตลอดปลอด่ภัยหรือไม่แก้วฟ้ามีไซอะไรไว้กำลังจะมีไซไซนั่นเล่นเอานักสาวอาจารย์เพชรกัดไม่ปล่อยต่างคนต่างปล่อยต่างคนต่างสับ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 แล้ว
ตับแล้วก่อนแล้วแก้วฟ้าจ๋ากันจันเพ็ญว่ายังไงเอาละไว้หัวเรือแบนเล็กน้อยถึงปานกลางแก้วฟ้าเสียท้ายไปน้องแก้วฟ้าจันเพ็ญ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 เข้า
ไอ้ เข้าเส้นชัย
เส้นชัย สุดยอดขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับสุดยอดถูกใจขอเสียงเลยครับพี่น้อง
เอ้ย
นี่แหละพี่น้องฝีพายสปป.